เมื่อมีแผนแล้วก็ต้องเอาไปทำ
ใช่ค่ะ
ทำแล้วก็ต้องมาแสดงให้ประชาชนเห็น ก็คืออยู่ในข้อ โอสิบสองใช่ไหมฮะ
สิบสอง
โอ สิบสอง เป็นยังไงต่อครับเดียครับ
ค่ะสำหรับข้อ โอ สิบสอง ก็จะต่อเนื่องมาจากข้อ โอ สิบเอ็ด นะคะ หลายๆหน่วยงานก็จะทราบว่า สอง ข้อนี้เป็นข้อที่ต่อเนื่องกัน ถ้าไม่ได้แสดงแผนในข้อ โอ สิบเอ็ด ข้อ โอ สิบสอง ที่จะเป็นในเรื่องของการรายงานผลเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ได้คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับในข้อ โอ สิบสอง ในเรื่องของการรายงานผลนะคะ ก็จะต้องประกอบไปด้วยนะคะ เนื้อหาความก้าวหน้าค่ะพี่แดน
อืม
ในการที่ดำเนินกิจกรรมนะคะ หรือดำเนินโครงการในข้อ โอ สิบเอ็ด นะคะ มีความก้าวหน้ายังไงนะคะ รายละเอียดของงบประมาณที่ใช้ ใช้งบไปเท่าไหร่นะคะ งบประมาณที่ตั้งไว้เท่านี้นะคะ ใช้ไปเท่านี้ ก็เป็นส่วนของรายละเอียดสำคัญสำคัญนะคะ ที่ขาดไม่ได้ในการรายงานค่ะ
เมื่อกี้นี่เดียพูดประโยคสำคัญมากก็คือว่าถ้าข้อ โอ สิบเอ็ด ไม่ได้คะแนน พูดง่ายๆก็คือองค์ประกอบไม่ครบ ข้อ สิบสอง จะไม่ได้โดยปริยายเลย
ใช่ครับ
เหตุผลสำคัญก็คือว่าเวลาเราตรวจเนี่ยเวลาคณะผู้ตรวจตรวจเนี่ยเขาตรวจความสอดคล้องขององค์ประกอบข้อมูลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าข้อ โอ สิบเอ็ด ไม่ได้มีการระบุข้อมูลที่ครบถ้วน จะมาดูว่ามันดำเนินการสอดคล้องหรือเปล่าก็คงเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองข้อเนี่ยมันเลยพ่วงกัน ถ้าข้อแรกไม่ได้คะแนน ข้อหลังก็จะไม่ได้คะแนนไปโดยปริยาย
ใช่ค่ะ
อืมต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ
นะครับ ครับผม